สนับสนุนโดย 90 ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง 100% อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
สวัสดีค่ะใบเตยค่ะ
พูดถึงโชว์วันนี้นิดนึง
ค่ะวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า Senior Recital
อ่าฮะ
เป็น thesis จบปริญญาตรีค่ะของ มหาลัยที่เรียนอยู่เป็นแบบเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
SCA Superstar College of Asia วันนี้ก็ต้องทำเป็นคอนเสิร์ตตัวเองเพราะว่าเรียนคณะเขาเรียกว่า
ฮะ
voice ค่ะก็เลยต้อง การจบเนี่ย thesis ของใบเตยเนี่ยก็เลยต้องเป็นคอนเสิร์ตที่เกี่ยวกับ สิ่งที่เรียนมาก็คือการร้องเพลงก็ต้องทำคอนเสิร์ตจบ1ชั่วโมงเต็ม
คิดเองหมดเลยทั้งหมด
คิดเองค่ะคิดเองก็ได้ก็มี guest มีเวทีมีนักดนตรีทุกอย่างก็ต้องครบเซต full option ค่ะ
วันนี้ได้ใครมาเป็น guest บ้าง
วันนี้ได้พี่กิฟซี่น้องหนมจีนแล้วก็น้องเกดจินภักค่ะ
พิเศษแน่นอนวันนี้
พิเศษแน่นอน